สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Code Name Dream นะครับ คนละเกมกับ Code Name Light นะ ตัวนี้เป็น Survival แบบ Open World นะครับผม ตัวเกมต้องใช้โค้ดในการเข้าร่วมทดสอบนะครับ ไม่มีโค้ดก็ไม่สามารถเข้าร่วมในการทดสอบครั้งนี้ได้นะครับนะ ก็เอาบรรยากาศ gameplay มาฝากนะครับ จุดเด่นของเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ตัว map นะครับเป็น map แบบ Open World ครับ คือ map ใหญ่ๆเลยนะ จากที่ผมลองเล่นไปสักระยะหนึ่งนะ ผมเปิด map ได้แค่ประมาณ ไม่ถึง 2% นะครับ 1.8 1.9% เองนะครับ ทั้งหมดตัว map ความกว้าง 100% อะไรประมาณนี้นะครับ map ใหญ่มาก เดี๋ยวเข้าไปในเกมทุกท่านจะเห็น map นะครับ map เป็น map ใหญ่ๆเลยนะ map เดียวเลยนะครับ ไม่ต้อง warp เหมือนพวก ข้าม map แล้ว warp ไปอีก map หนึ่งอะไรแบบนี้ไม่นะครับ อันนี้คือ map เดียวเลยนะ เดินต่อกันติดๆกันเลยนะครับนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วก็เจอผู้เล่นอื่นใน map ด้วยสามารถเล่นกับเพื่อนได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไปบ้านเพื่อนได้สามารถ PVP ได้มีระบบลงบอส มีระบบ skill ต่างๆ คือแบบเอาจริงๆมันน่าเล่นมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในเกมช่วงเริ่มต้นแล้วกันนะครับ อันนี้ผมมาพูดต้นคลิปใหม่นะครับ จากได้ที่ลองเล่นไป เพราะว่าตัวเกมมันต้องใช้โค้ดในการเข้าเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมอัด บางอย่างอาจจะยังไม่รู้นะครับนะ เพราะว่ามันอัดซ้ำไม่ได้นะ มันต้องใช้โค้ดในการเล่นนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศตัวเกมแล้วกันนะครับนะ เกริ่นมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว cutscene ของตัวเกมเนาะ มันเป็นภาษาจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ฟังไม่ออกนะครับ เราดูภาพได้อย่างเดียว ผมเปิดให้ดูตัวอย่างเกมไปคร่าวๆแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคครับผม โอ้โห แม่งฉากเลือกตัวค่อนข้างอลังการเลยนะ กว่าจะถึงสถานที่วิจัยนะครับ ก็ มีตัวละครผู้ชาย แล้วก็ตัวละครผู้หญิง นึกว่าตัวละครผู้หญิงแม่งจะล็อกไว้อีก โอเค จริงๆ ตัวละครผู้ชายเราเล่นเยอะแล้วใช่ไหมครับ ไอเกมแนวเนี้ย เดี๋ยวลองดูเล่นตัวละครผู้หญิง แล้วก็เดี๋ยวจะไปเห็นบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมไม่เข้าไป test ก่อน เพราะว่าตัวเกมมันไอ้นี่นะครับ มันใช้โค้ดแล้วมันไม่สามารถเริ่มใหม่ได้ไง มันไม่สามารถลบ APK แล้วไปเริ่มใหม่ได้ มันมีโค้ดเดียวผูกกับ ID เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในเกมกันนะครับ cutscene โอเค ฉาก โอเค แต่รูปแบบเกมจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็มุมมองนะครับ อยู่ในสถานที่วิจัยเหมือนเดิมนะ ที่แบบเอาเฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน เฮ้ย มาถึงโซ่เลยเหรอ มุมมองเป็นเหมือนลาเดนะครับ มุมมองด้านบนนะอันนี้ถ้าใครชอบมุมมองด้านบนก็เล่นนะครับ ใครไม่ชอบก็คงไม่ต้องรอ มันเล่นไม่ได้นะลืมไป ยังไม่เปิดให้เล่นเนาะ โอ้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 ฟันครับ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป เอาดิ เข้ามาดิ ไอ้บี้ ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ โอ้โห แม่งโหดกันจริงๆเลย สวกเข้าไปครับโอ้ยระเบิดระเบิด โอ้โหระเบิดระเบิดเหมือนมันมี skill ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นจุดที่แตกต่างนะครับเพราะว่าตัวนี้เวลาเราใช้อาวุธเห็นไหมครับมันมีการกด skill เกิดขึ้นด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบทำให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับจากไอแนว Last Day ที่หลายๆคนชอบเรียกผมไม่ใช่ผู้พัฒนาเกมนะครับเกมมีแบบไหนผมก็เอามาแนะนำให้ชมกันนะครับมา preview บรรยากาศ gameplay แบบสั้นๆนะครับ 10-15 นาทีให้ตัดสินใจกันว่าเกมมันควรเล่นหรือเปล่าเนาะ โอเค เปิดตัว map ได้ไหมเฮ้ยเปิดตัว map ได้แล้วโอ้ท่านผู้ชมเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้โคตรน่าเล่นเลยนะคือมันเป็นมุมมองด้านบนก็จริงนะแต่ถ้าสมมติว่า มันเป็น map ติดกันแบบเนี้ยเฮ้ย เจ๋งเลยนะแบบนี้คือเจ๋งเลย ว้าวเลยอะเดี๋ยวเดินไปตรงนี้ก่อน หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับกลัวว่าแบบเล่นไปเรื่อยๆแล้วเฮ้ยอันนี้มันนุชกายพลันเหรอวะ อ๋ออย่างกับผู้ใช้ Stand นะครับ คุณคือผู้ใช้ Stand หรือเปล่า <laughs> โอเคมาผิดเรื่องแล้วนะ เชียร์ได้ค้อนมา นี่ครับนี่นี่โอ้โห เอากล่องเต็มเลยนี่หว่า ผมก็ไม่ได้เปิดกล่องเลย อย่าเพิ่งหวดโอเค มันจะมาหวดอะไรจังหวะนี้ เอาแล้วเดินหนีเพื่อ เอาแล้วมา โอ้โหมันกวนว่ะ เดี๋ยวเราไปตีมันให้จบๆไปเลยมันรีเลือดด้วยนะครับมันรีเลือดด้วย มันรีเลือดด้วยเก็บของก่อน โอเคเปิดกล่องก่อนเปิดกล่องก่อนยังไม่ได้เปิดเลย โอ้โหเสื้อผ้ามาเต็ม มุมมองเป็นเหมือนลาเดียนี่ครับแตกต่างกันที่ skill นะครับแล้วก็ช่องเก็บของโอ้โหให้มาเยอะมาก ให้มาเยอะจริงๆนะครับไปเกมปกติมันไม่ได้ให้ขนาดนี้แต่เกมนี้ให้มาเต็มครับ ไป ดูกล่องข้างบนก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวมีกล่องข้างนอกอีกกล่องนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ข้างนอกกันนะครับว่าจริงๆแล้วตัว map มันจะใหญ่หรือเปล่า นะครับ เฮ้ยถ้ามันขนาดนี้มันก็น่าเล่นนะถ้า map มันติดกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปเดี๋ยวก็รู้นะครับถ้ามีเส้นรอบวงนะครับเส้นที่เป็นกรอบ <laughs> ตามสไตล์อะไรแบบนี้นะ เฮ้ยมีใครอยู่วะ มันคืออะไรวะไอ้เขียวๆอะ อ๋อคน NPC อ๋อ ไอ้ผมก็ว่าใครวะ เฮ้ยอย่าบอกว่าอันนี้จะเป็นผู้เล่นจริงๆนะ ที่ <laughs> เพิ่งออกมาจากไอ้ตัว ยังไงล่ะตัวฐานของเราเหมือนกันเฮ้ยนี่มันโคตรเจ๋งเอานั่นใช่เลยครับผม เป็นผู้เล่นที่เราเจอออนไลน์จริงๆนะเพราะฉะนั้นเกมนี้สามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่นได้นะครับมันเจอตั้งแต่ต้น map เลยอ่ะ อันนี้ใครไม่รู้เดี๋ยวคุยกัน อ๋อเป็นพวก NPC ขายของนะครับมีอาวุธมีอะไรพวกนี้ขาย จุดที่น่าสนใจคือ ตัวแมปนะครับมันกว้างมากนะอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ เจอผู้เล่นอื่นด้วยนะครับไอตอนแรกผมก็คิดว่า NPC ที่ไหนได้เป็นผู้เล่นอื่นนะครับ เนี่ยหวังว่าจะไม่มีการตัดฉากแบบ ตัดฉากไปนะ ดูดิมันไม่ได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วเดี๋ยวเดินไปซอมบี้แม่งเต็มเลยเว้ย เฮ้ยแบบน่าสนใจก็ว่าแล้วทำไมเขาแบบ ให้ใช้โค้ดในการแบบเข้าร่วมอะไรแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นหมู่บ้านเราหรือเปล่า ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหเจอค้อนพิฆาตข้าหน่อย แล้วเหมือนค้อนอาวุธมันไม่ลดใช่ไหมเนี่ย พลังงานไม่ลด คือแบบโคตรน่าเล่นเลยไม่มี energy ด้วยรู้สึกว่า ใช่ไหม NPC นะครับ
今天天气还真不错。
โอเค เจอผู้เล่นอื่นในเกมน่าจะเล่นกับเพื่อนได้ โอเคมีกล่องนะครับอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวแล้วแม่งเข้าทางไหนวะเนี่ย ไม่ไปเอาแล้วนะครับขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจหาทางเข้าอ่ะ เดี๋ยวหยิบของที่ซอมบี้ก่อน โอเค อันนี้เป็นตู้วิจัยอะไรบางอย่าง อ่ะอ๋อ โอเค อ๋อคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นการคราฟ ability หรือเหมือนเอาประมาณว่าเราของมาใส่ครับเราจะได้ท่ากลิ้งหลบ มานั่นเอง นี่ครับ เจ๋งเจ๋ง ช่วงแรกก็เล่นตามจุดสีฟ้าๆไปเลย คือตัวเกมมันเป็นมุมมองด้านบนใช่ไหมครับพวกไอเทมต่างๆอะไรพวกนี้มันก็เหมือนลาเดียอยู่แล้วเนาะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็แยกพวกโต๊ะเครื่องมือช่างต่างๆไว้แบบค่อนข้างแบบชัดเจนอยู่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ อันนี้ในการคราฟอาวุธนะครับแล้วก็น่าจะตีบวกได้ด้วยนะครับเห็นปะมีดาวเกิดขึ้นนะครับน่าจะสูงสุดก็คือ6ดาว มีอะไรที่แบบแปลกๆอีกไหม อ่ะเราทำตามที่เขาบอกก่อนนะครับ ระบบสร้างบ้านมุมมองแบบนี้มันเหมือนกันทุกเกมนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะแต่เราจะมาหาจุดแตกต่างกัน1นะครับตัวแมปแม่งใหญ่มาก นะแผนที่ใหญ่มาก น่าสนใจจริงๆนะครับอวยเต็มที่เลยนะถ้ามันขนาดนี้เพราะว่าผมชอบเกมที่มันเป็นแผนที่แบบ ติดต่อกันอะ อ่ะฮะ ไปครับ อย่างน่าสนใจมาหาแบบNPC คนนี้ทำอะไรวะเนี่ย ให้ทำอะไร
我这个腿。
โอเค มันเป็นภาษาจีนนะบางอย่าง <laughs> ผมบ่ฮู้จริงๆนะครับไม่ฮู้จริงๆ เดี๋ยวลองตัดไม้ดูดิ เอาเฮ้ยไม่มีขวานแล้วขวานมาจากไหนอะ เฮ้ยมันมีขวานในตัวด้วยเหรอ ไม่มี ระบบการตัดไม้เกมนี้คือแปลกนะ คือเราไม่มีไม้ในตัวนะครับ แต่ว่า มันสามารถตัดไม้ได้เลยท่านผู้ชม เนี่ย เราไม่ได้มีไม้ในตัวนะ แล้วก็ค้อนที่ตีซอมบี้อะครับ มันไม่ได้พังนะ ไม่เห็นมีการลดของ พลังงานอะไรเลย ก็คือให้คิวซอมบี้นะครับ เดี๋ยวคิวซอมบี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้โห เลยเดี๋ยวมี skill ด้วยนะครับ ในอนาคต แบบช่วงเริ่มแรกอะครับ อ่ะ ซอมบี้อีกหน่อย หวด นี่ครับ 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 โอ้โห มันเป็นแบบ survival แบบ Open World เลยนะ ถ้าไม่ติดเรื่องมุมมองอะไรแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบ น่าเล่นนะครับ เจอผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ทำอาหารนะครับ ก็ใส่ของลงไปเนาะ ดอกไม้หรือดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นภาษาจีน นี่ครับ แล้วก็จะได้หน้าตาอาหาร คือแบบ โอ้โห คือแบบพี่ทำอลังการเกินไปปะ <laughs> คือทำแบบสวยเลยอะ่ะ คือทำแบบเรียกว่าสวยเลยดีกว่านะครับ ถ้าทำขนาดนี้นะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อก quest ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรับ EXP ก่อน โอเค นี่ครับ มีกิจกรรมDaily Login นะครับ มีกิจกรรมเกี่ยวกับบอสด้วยนะครับ มี AirDrop ด้วยนะครับ เดี๋ยวรับของกัน โอเค เพชรน่าจะกระจุย เพชร 5,000 เนี่ยครับ ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมเอาเพชรมาจากไหนนะครับ มันเป็น ช่วงทดลองเล่นนะครับ <laughs> เขาแจกกระจุยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันก็ reset ไง อ่ะโอเคครับผมก็จะเห็นบรรยากาศ gameplay กันไปคร่าวๆแล้วนะครับ คือเกมเนี้ยเราสามารถไปบ้านเพื่อนได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เรากดที่กลางจอเยื้องๆมาด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ที่วิทยุนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันจะมีรายชื่อเพื่อนอยู่นะครับ ตรงนี้เรากดที่โปรไฟล์เขาได้นะครับ สามารถ add เพื่อนกันได้นะครับ แล้วก็สามารถไปบ้านเขาได้ แต่ว่าตอนนี้ระบบยังไม่เปิดนะครับ ดูตัวละครเขาได้ สามารถท้าในส่วนของ PVP ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับไม่ติดเรื่องมุมมองผมว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก เพราะว่าตัว map มันเป็นแบบ Open World จริงๆนะครับ แบบ Open World จริงๆอ่ะ ไม่เหมือน Open World เกมอื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นเพื่อนผมนะครับ ประมาณนี้ผม add มั่วนะ มีเลเวล 27 ด้วยนะ โหย โหดจริงๆเลย คือแบบคือน่าเล่นอ่ะ เอาจริงๆนะครับ เท่าที่ได้ลองเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในคลิปอาจจะไม่ถึงหรอก เพราะว่าผมตัดนะครับ ตัวเกมคล้ายๆ Life After นะ แต่ว่าเป็น Life After เวอร์ชันมุมมองด้านบน พอเข้าใจไหมครับ ประมาณนั้นเลย คือระบบต่างๆของตัวเกมนี้มีอะไรแบบค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อย่างเช่นพวกระบบการอัปเกรดอาวุธต่างๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีระบบ skill ด้วยนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ จะเป็นการเรียนรู้กับพวก skill ต่างๆนะครับ เราต้องอัปเกรดเนี่ยครับ ใช้ผีเสื้อตรงนี้อัปเกรด เปิดระบบตัวนี้ระบบ skill นะครับ แล้วก็จะมีพวก status ต่างๆ มากมายให้เราอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมหารูปตัวนี้ได้นะครับ ตรงระบบตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพให้นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากนะครับ เนี่ย คือ map ใหญ่มากนะครับ ผมเปิดไปแค่ 1.9% ของทั้งหมด 100% นะครับ คิดดูแล้วกันนะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ ก็มันไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับนะ ก็เล่นให้ชมกันเท่านี้ เดี๋ยวถ้ายังไงเกมนี้เปิดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป แนะนำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ